สวัสดีครับ กราบเรียนนะครับท่านคณะกรรมการนะครับ3ท่านแล้วก็สวัสดีชาวจังหวัดขอนแก่นทุกคนนะครับสวัสดีครับ วันนี้นะก็เป็น วันที่3แล้วนะครับที่ เดอะเพ้อเจ้อ ได้เข้าร่วมประกวดการแข่งขันนะครับณตลาดต้นตาลแห่งนี้นะฮะต้องขอบคุณไปทางผู้จัดนะครับที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะฮะให้เยาวชนอย่างพวกเราได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์นะครับ สำหรับบทเพลงแรกนะฮะวันนี้มาหลายๆคนคิดว่าหลายๆคนต้องเป็นคนอุดรไหนขอเสียงชาวอุดรดังๆหน่อยครับ เชื่อว่าต้องคิดถึงบ้านนะฮะคิดถึงคุณแม่ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะพาไปที่จังหวัดอุดรของเรานะครับด้วยบทเพลงเพลงนี้ครับของดีศรีอุดรครับ จะพาไปเที่ยวอุดรกันนะครับ ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ไปไหมจ้าคนไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปไหว้กรมหลวงพระเจ้าที่เคารพรักของชาวอุดรพ่อหลักเมืองเจ้าปู่ย่าทุกคนที่มาได้คลายทุกข์ร้อนเที่ยวงานประจำปีทุ่งสีเมืองมากมีของดีเมืองภูทรไหว้พระพุทธบาทบัวบกแล้วแวะน้ำตกเมืองทองเสียก่อนกลับมาแวะนาคาซื้อคู่ไม้งามตาไปฝากคุณนอนกล้วยไม้หอมระบือไกลสนุดรสุดชายแล้วไงบางอ่อนไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ๊ะ ไปดูของดีที่เมืองอุดรไปดูของดี ที่เมืองอุดร ขอบคุณครับจบแล้วนะครับของดีศรีอุดรนะฮะ สำหรับบทเพลงเพลงแรกนะครับ เพลงนี้นะฮะ ผมขอมอบให้กับคนที่กำลังอกหักนะครับ บางสิ่งบางอย่างถ้าเราฝืนมากเกินไปนะฮะจะทำให้เราได้เสียเวลาเปล่า เปรียบได้เหมือนกับความรักนะครับ ถ้าเขาไม่รักเราแล้ว เราก็ควรจะปล่อยเขาไปครับ ยอมครับเพลงนี้มีชื่อเพลงว่ายอมครับไปฟังกันเลยครับ เพราะตัวฉันเอง ไม่ได้เป็นอย่างใจเธอ ทุกอย่าง เหมือนคมมีดกรีดกลางใจเป็นรอยแผล ให้เราเจ็บช้ำ เพราะตัวฉัน ให้เหตุการณ์เลวร้ายลงทุกที ฉันทำได้เท่านี้แต่ไม่ดีพอที่เธอต้องการ ไม่อยากให้เธอร้องไม่อยากให้เธอเจ็บไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ ฝืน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 ทนไปเสียเวลาเปล่า ช้า ช้า ช้าช้าหรือเร็วก็ปวดร้าว ฝืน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 ทนไปเสียเวลาเปล่า เจ็บเพียงครั้งเดียวทิ้งฉันไปดีกว่า ส่วนตัวฉันยอมทรมาน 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 เพราะตัวฉันเอง ไม่อยากเป็นอย่างใจเธอ ต้องการ ชั่วและดีประสานนานจนเป็นฉันเกินจะเปลี่ยนแปลง ไม่อยากให้เธอ ร้องไม่อยากให้เธอเจ็บไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า ฉันเรื่องราวก็ปวดร้าว ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า เจ็บเพียงครั้งเดียวทิ้งฉันไปดีกว่า ส่วนตัวฉันยอมทรมาน ส่วนตัวฉันยอมทรมาน ส่วนตัวฉันยอม ทรมาน เจ็บเพียงครั้งเดียวทิ้งฉันไปดีกว่า ส่วนตัวฉันยอม ทรมาน ส่วนตัวฉันยอมทรมาน ส่วนตัวฉันยอม ทรมาน ส่วนตัวฉัน ยอม เพราะตัวฉันเอง ขอบคุณครับ ขอบคุณนะทุกเสียงปรบมือนะครับสำหรับเพลงที่จบไปนะครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซูมือนี่ เด็กอีสานของห้องกำลังมีปัญหากับวัฒนธรรมการใส่ภาษาอย่างหนักครับ โดยการนำเอาภาษาถิ่นกับภาษาอีสานมาผสมปนเปื้อกัน ซึ่งมันบ่แม่นภาษาที่หนาฟังเอาซะเลย ตัวผมเองครับ เกิดเป็นคนอีสานครับเกิดเป็นคนจังหวัดอุดร ไปใส่มาใส่ผมไม่เคยอยากอายที่ผมที่จะบอกว่าผมเป็นคนอีสานผมภูมิใจครับภูมิใจในเสียงพิณเสียงแคนภูมิใจในความเป็นอีสานครับ สำหรับบทเพลงต่อไป จะกล่าวถึงคนอุดรย้อนไปหลายสิบปีที่แล้ว เรื่องราวสิเป็นจังไดเชิญรับชมรับฟังครับซาอุดร เก็บเงินเราไปแล้วเรือบินแจวลงจอดบนลา บนแผ่นดินอีสานคืนนั้นนะว่าสาวดอน ในร็อกเกอร์อยู่ไหนขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว เขียนป้ายไปปักไว้บอกคนทั้งหลายว่าอยากขายที่นา นำทรัพย์สินเงินตราจากขายที่นั่นตีตัวเครื่องบินจะไปซาอุ บอกเมียและลูกน้อยคอยพี่หน่อยพ่อหน่อยเถิดนะ อีกไม่นานกลับมา เยี่ยงราชาเงินทองล้นกาย จะมีโทรทัศน์วิทยุสเตอริโอ บ้านหนึ่งหลังโตโต โอฮะโอนั่งกินนอน เขียนป้ายไปปักไว้บอกคนทั้งหลายว่าอยากขายที่ดิน ทิ้งถิ่นฐานทำกินตีตู้เครื่องบินไปหากินแดนไกล เพื่อทำไรไถนาทำได้มาไม่พอได้กิน กลัวลูกเก็บดินกินอย่างที่หนังสือพิมพ์ผู้โลก บอกเมียรอหน่อยนะ อย่าเผลอใจไม่มีชู้ จำได้มันน่าดู จูครูไม่นานน้องอยาก สาวดีจะแรงจะร้อนระอุปานใดอายก็จะทนจะยอมหมดเล่าเอาเงินสะสมจะคนที่ใจไม่เล่นไฮโลเชื่อพี่เถอะน้องพี่ไม่ได้ร้องเพลงหลอกจะเอาเงินใส่กระบอกออกมาเป็นกระบุงคนบ้านนอก ฝากเธอนะ One, two, three, four. ขายที่นาได้แล้วเธอคงจะรับส่งคนงาน จ่ายเงินจ่ายละทานได้ไม่นานเขาพาไปขึ้นเครื่องบิน เกิดมาเป็นคนจนอย่างเขาคงไม่เคยเป็นต่อ คิดไปใจท้อคุณน้าคนยิ่งจนยิ่งเจ็บ เก็บเงินเราไปแล้วเรือบินดาวลงจอดบนลาน บนแผ่นดินอีสานขนาดดังว่าสาวดาว ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ยังไม่จบ
วันนี้เป็นรอบ final แล้วนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกคนนะ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยครับที่ผ่านเข้ารอบเข้ามาครับผม ทุกคนมีความสามารถนะฮะจงภูมิใจครับเราเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่ห่างไกลยาเสพติดครับ วันนี้ไหนสาวๆขอนแก่นไหนอยากรู้จักหนุ่มๆอุดรไหมไหนขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว ด้านหลังของผมครับเบสมือกลอง หนุ่มหล่อคนนี้ครับเต๋ามือเบสครับผม หมอลำหล่อคนนี้ครับตั้นมือคีย์บอร์ดครับ ป้อมือกีตาร์ครับ ตัวผมเองครับบิ๊กร้องนำครับ One two five เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าอยากตบปากตัวเองครับ เย้ หลุดปากบอกเธอไปว่าใจยังรักหลุดปากบอกเธอไปว่ายังต้องการอยากจะบอกความจริงว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเลยสักอย่างรู้อยู่แล้วว่าเราต้องเสียกันไปรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้อะไรก็รู้อยู่ว่าคนเขาไม่มีใจไม่อยากให้เธอต้องมาเห็นใจ ต้องย้ายแล้วต้องเจ็บจะรั้งเธอไว้ทำไมเสียทุกอย่างให้เธอศักดิ์ศรีไม่มีเหลือเลยต้องย้ายแล้วต้องเจ็บรั้งเธอไว้ทำไมเสียทุกอย่างให้เธอศักดิ์ศรีไม่มีเหลืออีกแล้ว อยากตบปากตัวเอง ที่ไปขอร้องให้เธออยู่ อยากตบปากตัวเองที่มันเพลยไป เกิดประโยชน์อะไร ที่ไปรักเขาซะมากมายไม่ได้อยากให้เธอต้องมาเห็นใจ อยากตบปากตัวเองที่ไปขอร้องให้เธออยู่ อยากตบปากตัวเองที่มันพลอยไป เกิดประโยชน์อะไร ที่ไปรักเขาซะมากมายไม่ได้อยากให้เธอต้องมาเห็นใจ อยากตบปากตัวเอง ที่ไปขอร้องให้เธออยู่ อยากตบปากตัวเองที่มันพลอยไป เกิดประโยชน์อะไร ที่ไปรักเขาซะมากมาย ไม่ได้อยากให้เธอต้องมาเห็นใจ เกิดประโยชน์อะไร ที่ไปรักเขาซะมากมายไม่ได้อยากให้เธอต้องมาเห็นใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณเลยนะครับ ขอบคุณท่านคณะกรรมการนะครับ sound engineer นะครับที่ดูแลพวกเรานะครับวันนี้เดอะเพ้อเจ้อต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ
เดี๋ยวฐานะที่เป็นคนอุด